สวัสดีครับ มาพบกับวิชาวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อ การหาอนุพันธ์และปริพันธ์เชิงตัวเลข การหาอนุพันธ์และปริพันธ์เชิงตัวเลข หัวข้อนี้นะครับ เราขอเกริ่นบทนำก่อนแล้วกันนะครับ ในความหมายของอนุพันธ์ อนุพันธ์ derivative หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของปริมาณที่สนใจณขณะใดๆที่ f prime x 0ซึ่งเราสามารถเขียนแทนได้ด้วย derivative y เทียบกับ derivative x ของ x 0นิยามโดย f prime x 0จะเท่ากับลิมิตของ f x 0บวก h ลบด้วย f x 0ทั้งหมดหารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะครับ ให้นักศึกษาดูจากกราฟนะครับ กราฟก็จะบอกตำแหน่งนะครับของ x 0กับ x 0บวก h นะครับ ในส่วนของแกน y นะครับ ก็จะเป็นแกนของ fx เส้นสมการก็คือเส้นสีม่วงนะครับ ก็คือเส้นสมการของ fx นั่นเอง เมื่อเราพิจารณาที่จุด x 0ณตำแหน่งของจุด fx 0ก็จะเป็นจุดที่เกิดขึ้นบนฟังก์ชันของเส้นสีม่วงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ พิจารณาที่ x 0บวก h เราก็จะได้ตำแหน่งที่บนเส้นสมการนะครับ ก็จะกลายเป็น fx 0บวก h และอัตราที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คืออัตราที่เปลี่ยนแปลงที่ h นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับ derivative อนุพันธ์ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อครู่นี้นะครับ ก็เป็นการเขียนกราฟแบบรวบยอดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัว ผมกำหนดให้นะครับ แกน x เรามีจุดที่ x 0กับจุดที่ x 0บวก h หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับ x 0เพิ่มไปที่ h นั่นเอง ส่วนแกน y นะครับ เราเป็น fx หรือฟังก์ชันของ x นะครับ จุดที่ x 0ณตำแหน่ง x 0นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่ x 0บวก h โดยที่จุดตัวนี้นะครับอยู่บนเส้นสมการของ fx นั่นเองนะครับ ระยะห่างของหรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ x 0นะครับก็คือ h นั่นเอง เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของสามเหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นการแสดงของอัตรานั่นเองนะครับ มาพิจารณานะครับ จุดนั้นเราจะเรียกจุดของ x 0ตรงนั้นว่าเป็น fx 0บนสมการของ fx อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ fx 0บวก h นั่นเองก็คือบนจุดของสมการ fx นะครับได้เป็นดังนี้ ถ้าอัตราของ h นะครับหรือระยะห่างของ fx 0กับ fx บวก h เนี่ย h มีค่าขนาดใหญ่ สมมตินะครับเราอยากจะลดขนาดของ h ลง เราก็ได้ h ตัวใหม่ก็คือตัว h สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ออกมาเป็น h สีแดง และจุดบนเส้นสมการนะครับ ก็จะกลายเป็น fx 0บวก h สีแดงนั่นเองนะครับ เรามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ ระหว่าง x 0กับ x 0บวก h สีแดงนั่นเองนะครับ ก็มาพิจารณาที่ x 0บวก h สีน้ำเงินนะครับ เราก็จะได้อัตรานะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงของ x 0เป็น h สีน้ำเงินนั่นเอง จุดที่ได้ก็จะเป็น fx 0บวก h สีน้ำเงิน ถ้าเราแบ่งไปอีกนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ x 0บวก h สีส้มนะครับ อัตราเปลี่ยนแปลงก็จะกลายเป็นอะไรครับ h สีส้ม จุดที่ได้ก็จะเป็นอะไรครับ จุดของ fx 0บวก h สิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายให้นักศึกษาดูนะครับ จากนิยามนะครับ ลิมิตของ f x 0บวก h นะครับ ลบด้วย f x 0หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 เพราะฉะนั้นจากภาพนี้นะครับ เราพยายามลดขั้นตอนของค่า h ของเราให้มีขนาดเล็กลง เล็กลง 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 เล็กลงไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าถ้าผมทำต่อไปแบ่งครึ่งระหว่างอะไรครับ x 0กับ x 0บวก h ค่า h ก็เป็นครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอะไรครับ จนอัตราของ h น่ะมันแทบจะไม่มีเลยหรือเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง เราก็จะได้อนุพันธ์ของมันนะครับ เรามาดูกันนะครับตัวอย่างนะครับ สมมุติว่ามีรถคันหนึ่งเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวา ได้ระยะทางต่างๆที่เวลา t นะครับ โดยระยะทางต่างๆ เราจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า s นะครับ ณ เวลา t เท่ากับ 0 เป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นค่า s ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 แสดงดังภาพนะครับ แต่ถ้าณเวลา t เท่ากับ 1 ระยะทางเปลี่ยนเป็น 10 หน่วย เพราะฉะนั้นจากรูปนะครับ ก็จะเป็นดังนี้ ก็คือ s เท่ากับ 10 และ t เท่ากับ 1 และที่ระยะเวลา t เท่ากับ 2 ก็จะได้ระยะทางเป็น 20 หน่วย จากภาพนะครับก็จะเป็นดังนี้ s เท่ากับ 20 t เท่ากับ 2 เรานำข้อมูลพวกนี้นะครับ ไปทำการพลอตกราฟนะครับ ได้เป็นแบบนี้นะครับ แกน x คือ t แกน y คือระยะทาง เพราะฉะนั้นเรานำมาพลอตกราฟนะครับ ณ เวลาที่ t เท่ากับ 0 s ก็เท่ากับ 0 t เท่ากับ 1 s เท่ากับ 10 t เท่ากับ 2 s เท่ากับ 20 เราพลอตกราฟเรียบร้อยนะครับทำการลากเส้นนะครับ ปรากฏว่าเส้นตัวนี้เป็นสมการ สีส้มที่นักศึกษาได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสมการนี้เราเขียนอยู่ในรูปของ st เท่ากับ 10t เราจะเห็นได้ว่านะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ t มันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ มันเริ่มต้นที่ 0 และมีการเปลี่ยนแปลงไป 1 หน่วยนะครับ จะเห็นว่าจาก 0 ไป 1 ก็เป็น 1 หน่วย จาก 1 ไป 2 ก็เป็น 1 หน่วย เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงก็คือเวลาของเรานะครับก็คือ t เพราะฉะนั้นผมสามารถเขียนอยู่ในรูปสมการทางซ้ายมือนะครับ เป็น derivative ของ s เทียบกับ derivative ของ t เท่ากับลิมิตฟังก์ชัน s t บวก delta t ลบด้วยฟังก์ชัน s t หารด้วย delta t เมื่อ delta t เข้าใกล้0เพราะฉะนั้นนะครับ เรารู้นะครับว่าฟังก์ชัน s มันเท่ากับ 10t เพราะฉะนั้นผมก็เอาตัวฟังก์ชัน s ไปแทนค่าเลยนะครับ ในสมการก็จะกลายเป็นลิมิต 10 คูณด้วย t บวก delta t ลบด้วย 10t ทั้งหมดหารด้วย delta t เมื่อ delta t เข้าใกล้ 0 จากนั้นเราจัดรูปใหม่นะครับ จะได้เป็นลิมิต 10 delta t ส่วน delta t เมื่อ delta t เข้าใกล้ 0 จะได้เป็นบรรทัดต่อมาก็คือลิมิต 10 เมื่อ delta t เข้าใกล้ 0 เพราะฉะนั้นนะครับในบรรทัดนี้ delta t เราไม่มีแล้ว เราก็สามารถสรุปได้ว่า derivative ของ s เทียบกับ derivative ของ t จะมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ derivative ของ s เทียบกับ derivative ของ t มีค่าเท่ากับ 10 นั่นก็คือความเร็วนั่นเอง เราเทียบเป็น v นะครับ และเราสามารถสรุปอยู่ในรูปของสูตรทั่วไปได้เป็น derivative ของ u ยกกำลัง n เทียบกับ derivative ของ t จะเท่ากับ n คูณด้วย u ยกกำลัง n ลบ1เมื่อ n ของเราไม่เท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับ derivative ของ s เทียบกับ derivative ของ t จะเท่ากับ derivative ของ 10t เทียบกับ derivative t ก็จะเท่ากับ 10 คูณด้วย 1 คูณด้วย t ยกกำลัง1ลบ1มีค่าเท่ากับ 10 คูณด้วย t ยกกำลัง0ซึ่งมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เป็นอนุพันธ์หมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณที่เราสนใจณ ขณะ11 ผมใช้สัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมนะครับ ผมสามารถเขียนอยู่ในรูปของ derivative ของสี่เหลี่ยมเทียบกับ derivative ของสามเหลี่ยม มันก็หมายความว่า การเปลี่ยนแปลงของสี่เหลี่ยมเทียบกับสามเหลี่ยมณขณะใดขณะหนึ่ง เช่น สมมุติว่าผมสนใจอะไรครับ มวลกับเวลา ผมเขียนเป็น derivative ของ m เทียบกับ derivative ของ t โดยเรากำหนดนะครับว่า t เท่ากับ t 0มันก็หมายความว่าอะไรครับ การเปลี่ยนแปลงของมวลต่อเวลาที่เวลา t เท่ากับ t 0หรือถ้าผมสนใจอะไรครับ ความเร็วต่อเวลา ผมก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของ derivative ของ v เทียบกับ derivative ของ t โดยที่ t เท่ากับ t 0หรือเราสามารถอธิบายได้ว่า การเปลี่ยนแปลงของความเร็วต่อเวลาที่ t เท่ากับ t 0เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของความเร็วต่อเวลา มันก็คือความเร่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ a แทนเป็นตัวแปรของความเร่งนะครับ ได้เป็น a เท่ากับ derivative ของ v เทียบกับ derivative ของ t จะเท่ากับ derivative ของ derivative ของ s เทียบกับ derivative ของ t เทียบกับ derivative ของ t เพราะฉะนั้นเราจะเขียนได้ว่าความเร่งของเราก็จะเท่ากับอะไรครับ derivative ยกกำลังสองของ s เท่ากับ derivative ของ t กำลังสองนั่นเอง จากที่เคยเกริ่นไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสูตรของการหาอนุพันธ์เยอะแยะไปหมดนะครับ สิ่งที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีสูตรทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สูตรตัวแรกนะครับก็เป็นสูตรทั่วไปนะครับ ที่เราเคยเห็นและรู้จักกันนั่นเองก็คือ derivative ของ u ยกกำลัง n เทียบกับ derivative ของ t จะเท่ากับ n คูณด้วย u ยกกำลัง n ลบ1แล้วเราก็ทำการหาอะไรครับ derivative ของ u เทียบกับ derivative ของ t อีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาคูณกัน โดยกำหนดไว้ว่านะครับว่า n ไม่เท่ากับลบ1สูตรตัวที่2นะครับก็จะเป็นสูตรของการคูณนั่นเองนะครับ เราจะหา derivative ของ u คูณ v เทียบกับ derivative ของ t มันก็จะเท่ากับ u คูณด้วย derivative ของ v เทียบกับ derivative ของ t บวกด้วย v คูณด้วย derivative ของ u เทียบกับ derivative ของ t นั่นเอง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นสูตรของการหาร เราจะเขียนเป็นแบบนี้นะครับ derivative ของ u หาร v เทียบกับ derivative ของ t จะเท่ากับ v คูณ derivative u เทียบกับ derivative t ลบด้วย u คูณ derivative v เทียบกับ derivative t ทั้งหมดหารด้วย v กำลังสอง สิ่งที่ผมพูดไปนะครับก็คือการหาอนุพันธ์ที่นักศึกษาได้เรียนมาแล้วนะครับในวิชาแคลคูลัสนะครับ เรามาพูดภายใต้ของการหาอนุพันธ์ในเชิงตัวเลขเขาทำกันอย่างไร จาก f prime x จะเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) บวก h ลบด้วย f(x) ทั้งหมดหารด้วย h เมื่อ h มีค่าน้อยๆ เราก็สามารถจะเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ f prime x เท่ากับ f(x) subscription h ลบด้วย f(x) หารด้วย h หรือเราสามารถเขียนได้เป็น d subscription h fx นั่นเองนะครับ เราจะเรียกว่า d subscription h fx ว่าอนุพันธ์เชิงตัวเลข หรือ numerical derivative นั่นเอง จากตัวอย่างนะครับ จงหา d subscript h fx ประมาณค่าฟังก์ชันของ fx เท่ากับ cos x ที่ x เท่ากับ pi ส่วน 6 โดยที่กำหนดให้ h เท่ากับ 0.1 h เท่ากับ 0.01 h เท่ากับ 0.001 h เท่ากับ 0.0001 h เท่ากับ 0.00001 h เท่ากับ 0.000001 h เท่ากับ 0.0000001 และ h เท่ากับ 0.000000001 วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาวิธีการทำแบบทั่วไปที่เราเคยเรียนมาก่อนนะครับ เราต้องการอะไรครับ หาค่าของ f prime x โดยเราทราบมาแล้วนะครับว่า f prime x มันจะมีค่าเท่ากับลบ sin x อันนี้ก็คือเราไป diff cos x นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นลบ sin x จากโจทย์เขากำหนด x เท่ากับ pi ส่วน 6 เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าแม้นตรงของฟังก์ชันเป็น ก็คือเอาค่า pi ส่วน 6 ไปแทนในสมการของ f prime x ก็จะได้เป็นลบ sin pi ส่วน 6 จะเท่ากับลบ 0.5 อันนี้คือค่าแม้นตรงนะครับ เรามาพิจารณาภายใต้ของวิธีการเชิงตัวเลข เราก็จะเอาค่า h ต่างๆนะครับ ไปแทน เพราะฉะนั้นผมสรุปได้เป็นแบบนี้นะครับ f prime pi ส่วน 6 จะเท่ากับ f pi ส่วน 6 บวก h ลบด้วย f pi ส่วน 6 หารด้วย h อันนี้ก็คือจากที่เราทราบมา เราก็เอาค่าอะไรครับ ค่าของ h ที่เขากำหนดไว้ให้จากตัวอย่างนะครับ เอามาแทน เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นดังนี้ ในวิธีการหาวิธีเชิงตัวเลขของเรานะครับ เราจะไม่ดิฟเลยนะครับ เราก็จะเอาค่าที่ได้ไปแทนในฟังก์ชันเลย แล้วก็เอาค่า h ที่ได้ไปแทนในฟังก์ชัน จะเห็นได้ว่าค่าที่ได้จากวิธีเชิงตัวเลขนั้นนะครับ ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับค่าแม้นตรง แต่เพียงแต่ว่าอะไรครับ มันจะใกล้เคียงมากก็ต่อเมื่ออะไรครับ เมื่อค่า h ของเรานะครับ มีค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าค่า error ที่เกิดขึ้นใน h เท่ากับ 1.0 ค่า error จะอยู่ที่ 0.04 อันนี้ผมพิจารณาแค่ 2 ตำแหน่งก่อนนะครับ พอเราเพิ่มไปเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่า พอเราพิจารณาแค่ 2 ตำแหน่งค่า error ก็จะเป็น 0 หมดเลย แต่ถ้าเราขยับนะครับ พิจารณาที่ 4 ตำแหน่ง พอค่า h เท่ากับ 0.001 ค่า error ที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็น 0.0004 แต่พอเราขยับค่า h ก็จะมีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ มันก็ขึ้นอยู่กับค่า h นั่นเอง อีกวิธีหนึ่งนะครับ เขาก็จะมาพูดภายใต้การหาค่าอนุพันธ์เชิงตัวเลขโดยใช้การประมาณค่าช่วง เขากำหนดไว้ว่า จุด x 0 x 1 x 2จนถึง xn ในช่วง i อยู่ระหว่างช่วงปิด ab และ fx เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์อันดับต่างๆ ต่อเนื่องใน i ได้หรือหาในช่วงได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนสมการเป็น fx เท่ากับ p subscript n x บวกด้วย e subscript n x นะครับ โดยที่ p subscript n x คือพหุนามประมาณค่าในช่วงอันดับไม่เกิน n และ e subscript n x ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนนั่นเอง จากสูตรการประมาณค่าในช่วงแบบลากรองนะครับ เมื่อ n เท่ากับ 2 t เท่ากับ x 1 x 0เท่ากับ x 1ลบ h x 2เท่ากับ x 1บวก h แล้วก็จะได้เป็น p 2นะครับ เมื่อ n เท่ากับ 2 จะเห็นได้ดังสมการที่ผมแสดงให้ดูนะครับ หาค่า h ได้จาก x subscript k บวก1ลบด้วย x subscript k เมื่อ k เท่ากับ 0 1 2 ไปเรื่อยๆจนถึง n ดังนั้น x 0ลบ x 1จะเท่ากับลบ h และ x 0ลบ x 2จะเท่ากับลบ 2h x 1ลบ x 0จะเท่ากับ h x 1ลบ x 2จะเท่ากับลบ h x 2ลบ x 0จะเท่ากับ 2h และ x 2ลบ x 1จะเท่ากับ h เอาตัวนี้นะครับไปแทนในสมการก็จะได้เป็นสมการที่แสดงให้เห็นในตัวที่1นะครับ และตัวที่ 2 ก็ทำการปรับสมการได้เป็นสมการที่2นะครับ เพราะฉะนั้น p prime subscript 2x ก็จะเท่ากับอะไรครับ fx 2ลบด้วย fx 0หารด้วย 2h จาก n เท่ากับ 2 t เท่ากับ x 1 x 0เท่ากับ x 1ลบ h x 2เท่ากับ x 1บวก h ก็จะได้เป็น f prime x 1จะเท่ากับ f x 1บวก h ลบด้วย f x 1ลบ h ทั้งหมดหารด้วย 2h จะเขียนอยู่ในรูปอย่างง่ายได้เป็น d subscript b f x 1นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราลองมาใช้วิธีการของลากรองนะครับในการหาการประมาณค่าของฟังก์ชันนะครับ จากโจทย์เดิมของเรา สรุปได้เป็นว่าถ้าเราต้องการหาค่าแม้นตรง เราก็ทำการดิฟโดยตรงเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็เอาอะไรครับ ค่าของ x ที่ x เท่ากับพายส่วน6ไปแทนค่า ซึ่งจะมีค่าออกมาเป็นลบ 0.5 แต่พอเราใช้อะไรครับ ใช้ของการประมาณแบบช่วงแบบลากอง สูตรก็จะเป็นตามที่เราเขียนไว้ดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาค่าต่างๆมาแทน เมื่อเอามาแทนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่าของการหาอนุพันธ์เชิงตัวเลข โดยประมาณตามช่วงก็จะได้ ใกล้เคียงกับค่าแม้นตรง โดยที่ค่า h ของเรานะครับ เมื่อมีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆ ค่า error ก็จะมีค่าน้อยลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ในการหาอนุพันธ์โดยระเบียบวิธีเชิงตัวเลข เราจะทำการศึกษาในหัวข้อที่ 1 การประมาณค่าอนุพันธ์อันดับ 1 หัวข้อที่ 2 นะครับ การประมาณค่าอนุพันธ์อันดับ 1 โดยใช้วิธีการประมาณค่านอกช่วงของริชาร์ดสัน และหัวข้อที่ 3 นะครับ ก็คือการประมาณค่าอนุพันธ์อันดับ 2 นั่นเอง หลังจากเราได้พูดเกริ่นเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของอนุพันธ์หรือ derivative อีกตัวหนึ่งที่เราจะพูดถึงกันก็คือปริพันธ์นะครับ ก็คือ integration ในการหาปริพันธ์มีอยู่ 2 ประเภทก็คือ 1. การหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขต กับอันที่ 2 ก็คือการหาปริพันธ์จำกัดเขตนั่นเอง การหาปริพันธ์เชิงตัวเลขนะครับ นักศึกษาดูจากกราฟฝั่งซ้ายมือนะครับ สมมติเรามีเส้นสมการนะครับก็คือ f(x) นะครับ เรามีจุดที่เรากำหนดคือ a กับ b ถ้าเราต้องการหาปริพันธ์นะครับ โดยทำการหาพื้นที่ใต้กราฟ โดยหาจากปริพันธ์จาก a ถึง b เราสามารถเขียนได้เป็น integrate fx dx จาก a ถึง b เขียนได้เป็นดังนี้ก็คือตัวสีเขียวที่อยู่ภายใต้ของพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับ การหาปริพันธ์เชิงตัวเลข จากการหาปริพันธ์มี 2 ประเภท ก็คือการหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขต นักศึกษาดูนะครับ เมื่อไม่จำกัดเขตเราจะไม่กำหนดช่วงที่เกิดขึ้นที่เราต้องการหา แต่อันที่2นะครับ การหาปริพันธ์จำกัดเขตก็คือเป็นการกำหนดช่วงที่เราต้องการหา การหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขต ถ้าเราทำการหานะครับ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับ integrate ของ fx dx จะเท่ากับ fx บวก c c ก็คือค่าคงที่นะครับ อันที่2นะครับก็คือการหาปริพันธ์แบบจำกัดเขตก็คือ integrate fx dx จาก a ถึง b ก็จะเขียนได้เป็นอะไรครับ fb ลบด้วย fa ในการหาปริพันธ์จำกัดเขต เราจะทำการศึกษาในหัวข้อที่1นะครับก็คือระเบียบวิธีสี่เหลี่ยมคางหมู วิธีที่2นะครับก็คือระเบียบวิธีของซิมสัน 3. ระเบียบวิธีของเกาส์ควอฟราเจอร์นะครับและวิธีที่ 4 ก็คือระเบียบวิธีของรอมเบิร์ก โอเคครับ ในส่วนของที่ผมบรรยายมานะครับ ผมนำอ้างอิงมาจากทั้งหมด 6 อ้างอิงนี้นะครับ นักศึกษานะครับสามารถที่จะเข้าไปดูและเข้าไปค้นหาในอ้างอิงที่ผมระบุไว้ได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมนำมาเอามาพูดเอามาอธิบายให้นักศึกษาฟังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเขานะครับ ที่เขาทำการเขียนและอธิบายไว้นั่นเอง นักศึกษาควรจะเข้าไปอ่านดูและไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลขในส่วนของการหาอนุพันธ์และปริพันธ์ของบทนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ